สวัสดีครับ คำปอยร้อยเรื่องมวยไทย อี พี ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง คลิปนี้พบกับโคตรมวยแห่งสยาม แสนชัย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม ปะทะกับสตานิลาฟ ปาตราคอฟ นักชกชาวรัสเซีย เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หรือ สองพันสิบสาม ในศึก Toyota Vigo Marathon Tournament Quarter Final หรือรอบก่อนรองชนะเลิศของสนามที่สองชิงเงินรางวัล สามแสน บาท ที่เวทีชั่วคราวสนามกีฬากลางจังหวัดพิษณุโลกไทยแลนด์ กติกามวยไทย สาม ยก ยกละ สาม นาทีพักหนึ่ง เนื่องด้วยมวยคู่ชกสตานิสลาฟ ปาตราคอฟ จบลงเร็ว ผมเลยต้องมีคู่ชกแสนชัยอีกคนคือวิกเตอร์ ฮิวโก้ นูเนส มาแถม แต่จะตัดออกมาในยกท้ายๆ หากอยากจะดูคลิปเต็มๆย้อนไปดูที่ อี พี ห้าร้อยสามสิบสอง ของช่องนี้แหละครับ เพื่อไม่เสียเวลา หาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยอีสานเป็นครั้งคราว พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เอามาแล้วยกแรกแหกมานครับ อย่ากระพริบตา แสนชัยเราตัวเล็กกางเกงน้ำเงิน ถุงเท้าโอ้โห กระโดดเตะสองชั้น อืม อยู่มุมแดงนี้เองครับอ้าวถุงเท้าแองเกิลก็สีแดง หรือสีชมพูเอา เป็นยังไง ขยับก็อ้าโอ้โห นับไม่นับ ปาตาคอฟเป็นยังไง ขยับเข้าหาตอนนั้นแสนชัยอายุ สามสิบสาม ปีครับส่วนคู่ชกก็ ยี่สิบสาม ปี โอ้โห ลงอีกแล้ว ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเออหาได้มีปัญหากับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ไม่ เอานับแรกเข้าไป โอ้โห กระโดดเขาลอยเข้ามา ยังไงต่อ แสนชัย ยังยังดู อย่ากระพริบตาครับพี่น้อง มวยคู่นี้ไปเร็วมาเร็ว โอ้โห จะรีบไปไหน จะรีบไปไหน แสนชัย โอ้ยศอก เอากองก้นกูดจูดครับพี่น้อง ยกมือขึ้นบายบาย เป็นความหมายว่าอายลาก่อน เรียบร้อยโรงเรียนแสนชัยไป แม่ นกกระจอกยังไม่ได้กินน้ำเลยไม่ทันกินน้ำก็เรียบร้อยโรงเรียนแสนชัยเป็นยังไงมี slow motion เอา ขอ ยกไม้ยกมือขึ้นวีโก้แชมป์ปักเข้าไปกระโดดเตะสองชั้น หน้าเน็ตปักเข้าไปหลบทันเตะแหม่สีข้างไปข้างหนึ่ง ยังไงถีบหน้าหน้าเน็ตป๊อกปักปกเฮ้ย กองอุ่นยั่ว ร้อยเจ็ดสิบแปดเป็นยังไงกระโดดถีบอีกทีหนึ่ง ยังยังไม่พอมีไหนนี่กึ่งหมัดกึ่งศอกแล้วไปถุยไปนี่บ้องหูกองอาญะแม่มเหยียดคิงนิ่งพ่อแม่พี่น้อง อืมยังไงต่อสโลไปอีกมุมหนึ่งปักเข้าไป ยังโอ้โห เฮ้ยยังมีหลายมุมให้ดู ปักเข้าไปบ้องหูขี้หูเต้นระบำไป ยังไงต่ออ่าหมดเรียบร้อยนี่ก็เป็นที่มาของ ในรอบแปดคนสุดท้ายครับอ้าว มีคู่แถมวิกเตอร์ฮิวโก้นูเนสเชิญสลาลา ยังไงมี replay ด้วยมองหูทีหนึ่งยังไงปักนี่ไงปึ้งโอ้โห หัวเหน่งฉันโอ้โห หมูจู้กู้ปักเข้าไป โอ้ยทัดมาลาให้เลยนี่นะ ยังอยู่อ่ะอึดมากนะเนี่ย นู่นน่ะอายุสามสิบเจ็ดปีธรรมดาแหมก็ถือว่าในวัยควรจะเกษียณแล้วถ้าเป็นบางคนแต่แสนชัยเราต้องสี่สิบสามแล้วอ่ะเออเอาสิ ยังไงต่อโอ้ขี่เกี้ยมฟัดหางมาแล้วขอโชว์หน่อยขอโชว์หน่อย นี่ไงมาเด็ดกะโหลกเอาแค่ไรเนี่ยก็พอเตะซ้ำไหมไม่ซ้ำกรรมการรีบแยกสวยแยก เหนื่อยแทนเลยคุณกำปอย <laughs> อ่ะ ยกเท่าไหร่ยกสุดท้ายสิโอ้โหยืนยงคงกระพันถึงยกสุดท้ายเก็บตัวต่อเอา เก็บก็เก็บ เอาสวยยกสุดท้ายแล้ว สองยกก็ถือว่าสะบักสะบอมพอสมควรอ่ายังไง เป็นศิลปะการต่อสู้ที่ มี ให้อภัยถ้าเห็นเพียงพล้ำไปก็ไม่อยากจะเข้าทำอะไรมากสงสารอาชีพเดียวกันว่างั้นเลยสำหรับแสนชัย อืม โอ้ยเอ้ย แม่เห็นกวาดลานกวาดไปสักเกลี้ยงเลยไม่มีอะไรอยู่หัวเลยนะ <laughs> ยังไงต่อแสนชัยขยับหลอกนั่นสับขาหลอกปักเข้าไปปักเข้าไปปักเข้าไปซ้ายขวาเฮ้ยแต่ขวา เออ ยังยัง ยังไงต่อไม่รู้จะออกท่าไหนวิกเตอร์ก็งง <laughs> ดูดิจะเข้าก็ไม่เข้าเออเออเออยังไงยังไงหลอก <laughs> หลอกโอ้ยโอ้ย ปวดหัวต้องกินยาทำใจเข้าไปเอ้ยกินยาแก้ปวดเข้าไปแล้วเนี่ยอืม มีอะไรก็กินเข้าไปเลยอย่างนี้แก้ไม่ทันทางมวยอ่ะไม่รู้จะออกท่าไหนอย่างเงี้ยเห็นไหมโอ้โหล้มทั้งยืนครับ ไม่ใช่มอนยันหลักแสนชัยยันวิกเตอร์นี่เอง ไงต่อขยับเข้าหาตัวสั้นกว่าต้องเตะล่างเข้าไปทีหนึ่งเตะขึ้นเน่ว่าสันวะก้านคออีก ยังยังยังเข้ามา เข้ามา โอ้ดูแกจะเข้ามวยที่นู่นพยายามหลอกอยู่เหมือนกันนะ ใจถึงเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเป็นคนอื่นล้มแล้วเนี่ย นอนแล้ว ไม่ยอมมาเก็บตัวแล้ว แค่นี้เก็บยกสองก็เยอะเหลือเกินนะทั้งศอกทั้งเข่าทั้งเตะ อะไรกันนักหนา โอ้โห มันลื่นมันลื่นครับพี่ อืม ยังไง ยังไงเหนื่อยแล้ว คุณกระปอยก็เหนื่อยตามเลย <laughs> สงสาร เอ้ย โอ้โห ติดการ์ดครับพี่น้องโอ้มีความตั้งใจสูงครับวิกเตอร์ ดูดิ แกเก็บก็ไม่ว่าเดินเข้าหาอย่างเดียว ตัวเล็กกว่านี่ก็เอาศอกหน่อย โดนซอกคอไปอีกทีหนึ่งเห็นไหมเออ เข้ามากอดไม่ได้เสียตัวเลยเอ้ยเสียเสียซอกคอไปเลย ขยับเข้าหาอีกโอ้ หลอกเตะยังไงยังไง ไม่สวยก็ไม่ทำ โน่นโน่นมีหลอกมีหลอกวิกเตอร์มีหลอกพี่แสนชัยว่าไงเขาหลอก เออไม่เป็นไรโน่นตบ ง่อนต้อไปทีหนึ่งง่อนต้อง่อนต้อท้ายถอยนั่นแหละเออ ยังไงยังไงต่อ เออ ไม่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 หลอกไม่หลอกไม่หลอกขยับเข้าหา อืม โอ้ยนึกว่าจะเตะบน <laughs> เตะล่าง ยังไงต่อ ฮะ หมดยกเหรอ เอาไม่หอมเหรอสักฟอดหนึ่ง <laughs> เหนื่อยเหมือนกันโอ้โหท่าทางแกม ยิ้มยากเลยนะครับอืมเอาจริงเอาจังมากเลย เออ อ่ะ ขอบคุณมิรักแฟนมวย สี่ทิศอีกโอ้ยังกับผมสี่หน้าเลยนั่นเห็นไหม ไหวสี่ทิศนะครับ อ่ะเป็นนั้นว่า เอามี slow motion ให้ดู เป็นยังไง replay งานนี้กะก้านคอแต่ไม่ถึงนี่ไงแม่ติดหัวไหล่ไปนิดนึง ปักเข้าไปอีกทีหนึ่งโอ้ย ถึกหัวเถิกเถิกหัวถึกถูกถูกหัวเถิก <laughs> โอ้โหเนี่ยถ้ามีเส้นผมเนี่ยโดนแล้วนะเนี่ยพอดีมันหลุยไปไงมันลื่น <laughs> ปักเข้าไปโอ้โหเจ็บนะครับก้นขี้ทางโอ้โหลิสดวงแตกเลยเนี่ย ยังไงต่อโอ้ยน่าสงสารตาแก อืมดูดิตาดุมากเลยอะวิกเตอร์ เอาจริงเอาจังอะ <laughs> กับชีวิตนี้
สุดท้ายคู่ที่เก้าครับ The winner is แสนชัย พี เค แสนชัยมวยไทยเยี่ยม
ยินดีด้วยครับกับผู้ชนะครับและเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่พ่ายแพ้ไปนะฮะ
ใช่ครับอ่ะพี่แสนชัยครับพี่แสนชัยวันนี้ มาถึงอุตรดิตถ์นะฮะรับเหรียญหน่อยรางวัลพิเศษครับเหรียญพญาพิชัยดาบหักรุ่นชัยชนะนะครับขอเชิญคุณสุธีภูริศักดิ์นะครับ ประธานกรรมการใหญ่บริษัทสุธีเครื่องดื่มจำกัดเอเย่นเครื่องดื่มตราช้างจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับและคุณนิธิพงศ์กาญจนกุลนะครับผู้จัดการภาคการขายที่ห้าเครื่องดื่มตราช้างครับ
ขอแสดงความยินดีกับพี่สัญชัยด้วยนะครับและต้องขอขอบคุณคุณสุธีภูริศักดิ์ครับรวมถึงคุณนิธิพงศ์กาญจนกุลด้วยขอบพระคุณมากๆ
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ รวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัด สวัสดีครับ